ต่อเนื่องกันที่ความเคลื่อนไหวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับค่ำคืนนี้มีศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกิดขึ้นนะครับเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในช่วงเวลา 19:30 น.ครับ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้นะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนเชลซีทีมจ่าฝูงตอนนี้เชลซีมี 56 คะแนนจาก 23 เกมนะครับนำหน้าสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลที่คะแนนเท่ากันนะครับอยู่ 9 คะแนนเกมล่าสุดนี้ก็บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล1-1 ความพร้อมในเกมนี้ครับคอนเต้ไม่มีปัญหาเรื่องของนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นเลยมีเพียงดาวิดลุยส์ครับที่บอกว่าเจ็บเข่าแต่คาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกมนี้ยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามนะครับดีโบกลุ่มตัวเฝ้าเสาแผงหลังมีดาวิดลุยส์ครับเซซ่าอัสปิลิเกต้าแกรี่เคฮิลวิงแบ็กสองฝั่งเป็นวิกเตอร์โมเสสครับแล้วก็มาโกสอลองโซส่วนมิดฟิลด์เนี่ยใช้เอ็งโกโลกองเต้นะครับกับเนมายามาติชครับแล้วก็มีแนวรุกเนี่ยเอเดนอาซาเปโดโรดริเกสครับโดยมีเดียโก้คอสตาวันนี้เป็นหัวหอกตัวเป้าขณะที่เชสฟาเบกัสครับแล้วก็วิลเลียมเนี่ยพร้อมจะเป็นทีเด็ดบนมานั่งสำรองต่อไปครับ มาดูทางฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับเกมล่าสุดพลิกล็อกแพ้วัตฟอร์ดคาบ้าน1-2 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้มี 47 คะแนนจาก 23 เกมหล่นมาอยู่ที่ 3 นะครับความพร้อมในเกมนี้ปืนใหญ่ยังไม่มีอาร์เซนเวนเกอร์นะครับกุนซือที่จะคุมทีมข้างสนามเพราะว่าติดโทษแบนเช่นเดียวกับกรานิตซาก้านะครับแถมอารอนแรมซี่มีอาการบาดเจ็บน่องนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีรายชื่อในเกมนี้การจัดทัพปีเตอร์เช็คเฝ้าเสานะครับแผงหลังใช้สกอตรานบูตาฟี่ยืนเซนเตอร์คู่กับโรลองกอสเซียนี่มีแอคตอร์เบยรินแล้วก็นาโชวอริอัลเป็นแบ็กสองฝั่งนะครับด้านกลางใช้อเล็กชเบเลนนะครับทำเกมร่วมกับฟรานซิสโกโกแลงเกมรุกมีเมซุตโอซิลนะครับอเล็กซิสซานเชสแล้วก็ทีโอวอลคอตโดยมีดานนี่เวเบกนะครับที่ทำผลงานได้ดีมากนะครับในเกม FA ครับที่ผ่านมาเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับ คู่ 4 ทุ่มนี่ก็หลายคู่เลยครับคริสตัลพาเลซเจอกับซันเดอร์แลนด์เอเวอร์ตันเจอกับบอร์นมัธ ฮัลซิตี้เจอลิเวอร์พูลนะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวัตฟอร์ดเจอเบลลี่และปิดท้ายในค่ำคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับทอมแมนฮอปสเปอร์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรครับ